ขี้เถ้าในใจ ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีวัดเก่าแก่อยู่ท่ามกลางต้นไม้ร่มรื่น ผู้คนในหมู่บ้านมักมาขอคำสอนจากพระอาจารย์ ผู้เป็นที่เคารพนับถือ นามว่าหลวงพ่อบุญมา ท่านเป็นพระที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา และมีปัญญาลึกซึ้ง วันหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อทิดแดง เขาเป็นคนจริงจัง แข็งกระด้าง และจดจำทุกสิ่งที่เคยมีคนทำให้เขาเจ็บปวดได้ไม่ลืม ทิดแดงเป็นอดีตชาวนา เขาเคยมีเพื่อนสนิทที่ชื่อทิดอิน ซึ่งเคยเป็นคู่หูช่วยกันทำมาหากิน แต่แล้ววันหนึ่ง ทิดอินกลับหักหลังเขา เอาที่ดินที่เคยสัญญาว่าจะแบ่งกันไปขายเสียเอง ทำให้ทิดแดงเสียหายหนัก ตั้งแต่นั้นมา ทิดแดงก็เก็บความแค้นไว้ในใจ ทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องนี้ เขาจะกำหมัดแน่น ดวงตาแข็งกร้าว หัวใจร้อนรุ่มเหมือนมีไฟเผาอยู่ข้างใน ข้าจะไม่มีวันให้อภัยมันเด็ดขาด ทิดแดงมักพูดเช่นนี้ทุกครั้งที่มีคนเอ่ยถึงทิดอิน วันหนึ่ง ทิดแดงเดินเข้ามาในวัด สีหน้าของเขาหม่นหมอง ร่างกายดูอ่อนล้า เหมือนคนที่ไม่ได้นอนมาหลายคืน เขาคุกเข่าลงต่อหน้าหลวงพ่อบุญมา ก้มศีรษะด้วยความเคารพ หลวงพ่อ ข้ามาขอคำสอนจากท่าน ข้ารู้สึกอึดอัดใจเหลือเกิน ความแค้นนี้มันทำให้ข้านอนไม่หลับ ข้าจะทำอย่างไรดี หลวงพ่อบุญมามองดูทิดแดงด้วยแววตาอ่อนโยน ท่านพยักหน้าช้าๆ ก่อนจะเอ่ยขึ้น โยมแดงเอ๋ย ถ้าเช่นนั้น เจ้าเดินตามเรามา หลวงพ่อพาทิดแดงเดินไปยังลานวัด ข้างหน้าเป็นกองขี้เถ้าจากฟืนที่เผาไหม้จนหมดแล้ว หลวงพ่อหยุดเดิน หยิบขี้เถ้าขึ้นมากำไว้ในมือ ก่อนจะหันมาหาทิดแดง โยม ลองกำขี้เถ้าพวกนี้ไว้ในมือแน่นๆ แล้วกำไว้นานๆดูสิ ทิดแดงมองอย่างสงสัย แต่ก็ทำตาม กำขี้เถ้าแน่น หยดเหงื่อเริ่มผุดขึ้นบนหน้าผาก เพราะแดดร้อน หลวงพ่อถาม รู้สึกอย่างไร ทิดแดงนิ่วหน้า มันร้อนมือขอรับ และรู้สึกสกปรก หลวงพ่อพยักหน้า งั้นลองกำไว้อีกหน่อย เวลาผ่านไปไม่กี่นาที ทิดแดงเริ่มขยับตัวไปมา ขี้เถ้าเริ่มติดมือ เหงื่อไหลซึมออกมาจากฝ่ามือของเขา หลวงพ่อ ข้าทนไม่ไหวแล้ว ขี้เถ้ามันร้อน มันทำให้ข้าอึดอัดเหลือเกิน หลวงพ่อบุญมายิ้มเล็กน้อย ถ้าเช่นนั้นลองปล่อยมือดูสิ ทิดแดงค่อยๆคลายมือออก ขี้เถ้าร่วงหล่นลงสู่พื้น พร้อมกับความรู้สึกโล่งเบาในใจ เอาละโยม บอกเราสิ ตอนที่เจ้ากำขี้เถ้าไว้กับตัวเอง มันให้ความรู้สึกอย่างไร ทิดแดงถอนหายใจเฮือกใหญ่ มันร้อน อึดอัด มือของข้าสกปรก แถมเหนียวเหนอะหนะ หลวงพ่อพยักหน้า แล้วเมื่อเจ้าปล่อยมันลง เจ้ารู้สึกอย่างไร ทิดแดงเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะพูดออกมาเบาๆ รู้สึกโล่ง เบาสบายขึ้นขอรับ หลวงพ่อยิ้มกว้างขึ้น เจ้ารู้หรือไม่ว่า ความโกรธและความแค้นในใจของเจ้า ก็เหมือนขี้เถ้าเหล่านี้ เจ้ากำมันไว้เอง แล้วบ่นว่ามันทำให้เจ้าทุกข์ทรมาน ทั้งๆที่เจ้าสามารถเลือกปล่อยมันลงได้ตลอดเวลา ทิดแดงนิ่งคิด มองมือตัวเองที่เปื้อนขี้เถ้า แล้วหันไปมองหลวงพ่อด้วยดวงตาที่เปลี่ยนไป ข้าไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย น้ำเสียงของเขาสั่นเครือ ราวกับเริ่มเข้าใจ สิ่งที่ตนเองแบกไว้มาตลอด หลวงพ่อบุญมายกมือขึ้นลูบเคราของตนเอง โยมแดงเอ๋ย หากเจ้ากำความแค้นไว้ มันไม่ได้เผาคนที่เจ้าเกลียดหรอก แต่มันเผาใจของเจ้าเอง เจ้ากินข้าวก็ไม่อร่อย นอนก็ไม่หลับ เพราะมัวแต่คิดถึงความแค้นที่อยู่ในใจ แต่ถ้าเจ้าเลือกปล่อยมันไปเสีย เจ้าย่อมมีความสุขกว่า ทิดแดงค่อยๆพยักหน้า น้ำตาเริ่มคลอเบ้า ข้าเข้าใจแล้วหลวงพ่อ ข้าไม่อยากให้ขี้เถ้าพวกนี้ทำร้ายข้าอีกแล้ว หลังจากวันนั้น ทิดแดงเริ่มเปลี่ยนไป เขาเลิกพูดถึงทิดอินด้วยความโกรธ ไม่เอ่ยคำหยาบ หรือบ่นถึงความแค้นอีกต่อไป เวลาผ่านไปไม่กี่เดือน เขาสามารถนอนหลับได้สนิท ไม่ต้องฝันร้ายถึงอดีตอีก จนวันหนึ่ง ทิดอินกลับมาที่หมู่บ้าน เขาได้ยินว่าทิดแดงเคยโกรธแค้นเขามาก แต่เมื่อมาพบกันจริงๆ ทิดแดงกลับทักทายเขาด้วยรอยยิ้ม ทิดอินยืนนิ่ง น้ำตาคลอ ทิดแดง ข้ารู้ว่าข้าเคยทำผิดกับเจ้า ข้าไม่กล้าหวังว่าเจ้าจะให้อภัย แต่ ทิดแดงยิ้ม พลางตบไหล่เพื่อนเก่าเบาๆ เจ้ากลับมาแล้วก็ดี ข้าลืมเรื่องในอดีตไปหมดแล้ว มันไม่สำคัญอีกต่อไป ทิดอินถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เขาก้มศีรษะคำนับเพื่อนด้วยความสำนึกผิด หลวงพ่อบุญมามองเหตุการณ์ทั้งหมดจากใต้ต้นไม้ใหญ่ ยิ้มบางๆอย่างพอใจ เมื่อใดที่เจ้าให้อภัย เมื่อนั้นเจ้าจะเป็นอิสระ การให้อภัยไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คนอื่นดีขึ้น แต่ทำให้ใจของเรามีความสุขขึ้น ความแค้นก็เหมือนขี้เถ้าที่เรากำไว้เอง ยิ่งกำแน่นเท่าใด เราก็ยิ่งเจ็บปวด แต่หากเรากล้าปล่อยมันไป เราจะพบกับอิสรภาพของจิตใจอย่างแท้จริง